นี้พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์กลางอกกระบอกครับ อันดับที่4ครับผมจะขึ้นกล้องให้ชมนะครับ องค์นี้เกศทะลุซุ้ม นี่ใบหน้านะครับ ใบหน้า เกศครับ เกศครับ นี่คือหน้าอก วงแขน มวลสารด้านในเป็นอะไรเพื่อนๆก็รู้กันหมดแล้วนะครับไม่ต้องอธิบายมาก ก็ดูกันก็แล้วกันนะครับ เม็ดดำๆเยอะแยะ ก็คือ ก้านธูปขี้ธูป หรือบล็อกแตกหัก ที่เอามาเผาไฟ แคนไซต์ ชัดเจนมากครับ เพราะพระถึงยุคและแคนไซต์จะเห็นชัดเจนมาก องค์นี้เกศทะลุซุ้มนะครับทะลุทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าเมื่อใครได้ขึ้นคอได้ครอบครอง นี่ทองคำครับ ขอบนะครับ ทางด้านขวามือองค์พระ ทับทิมครับ ซุ้มคอไม่ใช่ครับอันนี้คือเหล็กไหลไพดำ เงาเงามันๆนะครับ นี่ด้านขวาด้านซ้ายองค์พระดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลัง สุดยอดครับแต่ละองค์ ครับ นี่ปูนเปลือกหอยครับปูนเปลือกหอยที่ขาวๆเนี่ยเอาไปเผาไฟก่อนนะครับเผาไฟแล้วก็ เอามาตากแดดแล้วก็เผาไฟ เอามาตำสุบน้ำผสม นะครับบางทีก็ใส่ เป็นแบบผงๆนั่นแหละครับ บางองค์ก็น้ำราดข้างบน ปูนจะหนักพระสมเด็จหนักจะไม่เท่ากันนะครับ พระสมเด็จที่เปลือกหอยไม่ตากแดดเผาไฟ จะหนัก พระสมเด็จที่ ใช้เปลือกหอยเอาไปตากแดดและนำมาเผาไฟและตำจะเบานะครับตามนี้นะครับ สวัสดีครับ